I love you.
Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม pariwat Roblox นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Funkin' Friday นั่นเองนะก็เมื่อวานนี้นะครับทาง map อ่า Funkin' Friday ก็ได้ทำการอัปเดตมานะครับผม VSMatt นั่นเองนะก็เป็นเพลงใหม่นะครับนะอ่าอัปเดตเมื่อวันที่ เก้า นะครับผมก็เพิ่มแอนิเมชันใหม่มา สองท่านะครับแล้วก็เพลงใหม่แล้วเป็นหมวดหมู่ใหม่เลยนะครับผมเออทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ point ฟรีนะผมให้เราใส่โค้ดตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับนี่ใส่โค้ดตรงโน้ตทวิตเตอร์นะ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับคุณก็จะได้ไปเลย ห้าร้อย point นะครับผมแน่นอนผมใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วก็ไอ้ท่าทางนะครับก็จะมี สองท่าด้วยกันเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะ ท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่าอ่าแมทนะครับผมแมทอยู่ไหนแมทนะครับราคาประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ point นะครับผมแล้วก็ ท่าอ่าอันไหนอันนี้ครับอันล่างสุดครับ parents อ่านถูกหรือเปล่า ราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ point นะครับนะอ่าถ้าอยากจะซื้อรวมกันทีเดียวเนี่ยเก็บประมาณ หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย point นะประมาณนะประมาณ กดซื้อมาเลยครับท่าแรกครับผมปุ๊บอ่าเหลือเหลืออยู่แปดร้อยแล้วแล้วเรากดซื้อท่านี้ไปด้วยเลยเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือห้าสิบ point เนาะก็เก็บไว้ประมาณอ่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มั้งซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองท่าแรกกันก่อนท่าแรกที่เราจะลองเนี่ยเราจะลองท่าแมสกันก่อนนะครับนะ ท่าแมสอยู่ไหนเอ่ยนี่เนาะติ๊กแล้วนะครับแล้วก็ท่าสุดท้ายเนี่ยเราจะลองทีหลังนะครับโอเคป่ะเราไปเล่นเพลงใหม่ของ map นี้กันเลยดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มจากท่าแรกก่อนเลยเป็นท่าเจ็ดร้อยห้าสิบ point ไอ้ท่าแมสนะให้ดูว่าเพลงมันยากขนาดไหนเป็นเพลงที่มาใหม่แล้วก็ยากกว่าซาดี้อีกอะแน่นอนใครที่แบบเปรี้ยวหน่อยก็น่าจะเล่นได้นะสองอันนี้น่าจะเล่นได้น่าจะนะผมจะเล่น hard อย่างเดียวเลยผมจะไม่เล่นอ่า easy normal ฝั่งนี้จะยากกว่าฝั่ง boyfriend แน่นอนครับฝั่งบอสนะครับ อันนี้อันนี้เพลงแรกนะ สังเกตเหมือนเพลงจะเหมือนกันใช่ไหมจริงๆไม่เหมือนกันเลย อันนี้เพลงนี้ยังยังง่ายอยู่ไง แต่ถ้าเพลงสองสามนั่นน่ะเริ่มแล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว ยังเล่นไม่ได้เลย จะว่าไปเพลงนี้ก็คุ้นเหมือนกันนะ เพลงนี้เอ่อ combo ทั้งหมด สิบสี่ นะครับ ถ้าเราไม่พลาดเลยเนาะ <laughs> ดู point ดูดู point ในเซิร์ฟ วี ไอ พี คนดู ตั้งหนึ่ง point นะ โอเคมาที่สองครับเนี่ย เพลงนี้จะเริ่มยากแล้ว อ่าสองกับสามเนี่ยเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ถ้าใครอยากจะลองเล่นก็ลองเล่นกันได้เนาะ จะรับรู้ถึงความชิบหายแล้วก็มือระเบิด มือแตก มือแตก อ๋อ คีย์บอร์ดพังด้วยอะ อ่ะ คือมันมาซ้อนกันบ่อยเว้ยคนดู เดี๋ยวจะมาซ้อนกันบ่อยมากอะเห็นปะ ใครที่เกลียดแบบเนี้ยบอกเลย อย่าหาเล่นนะครับ อย่าหาเล่นนะ อย่าหาเล่นนะ จริงๆ ทำให้ปีศาจเล่นชัดๆ <laughs> เฮ้ย เกือบพลาดแล้วเมื่อกี้ <laughs> เพลงเพลงโคตรนานอะ เพลงหนึ่งก็สองนาทีอะสำหรับ อ่า หมวดหมู่เนี้ย พลาดวะ โคตรยาก เอ่อ ไม่ได้ยากหรอก แต่ไม่ ไม่ถนัดเรื่องการกดเบิ้ลมากเท่าไหร่ กดเบิ้ลมากไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดเลย เนี่ยแบบเนี้ย กดเบิ้ลบ่อย ไม่ถนัด เห็นไหม ทำเหมือนบอลลิสติกเลย แต่ยากกว่าบอลลิสติกก็อันนี้แหละ <laughs> เฮ้ย ฝั่ง boyfriend แม่งแบบรับรับรู้ถึงความชิบหายอะ มันเป็นยังไงฮะเดนเป็นยังไง ปวดมือไหมเนี่ยฮะ อย่าหาเล่นนะคนดูเพลงแบบนี้ ยากชิบหายเลย โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนท่าก่อน เดี๋ยวลืมเปลี่ยนท่า นะครับ เดี๋ยวโอเค ท่าต่อไปก็ท่าอ่า parents อ่านถูกปะวะ ไม่รู้ parents ใส่ตัว S ด้วย โอเคมา ท่านี้จะเป็นท่าอ่าน เป็นท่าที่เท่มากนะ ถ้าใครชอบ เดี๋ยวนี้ อ่า ต่อไปเพลงสุดท้ายนะครับ เป็น target อะไรสักอย่างนึง แต่เพลงนี้ยากสุดๆไปเลย ผมจะบอกให้ แนะนำให้ตั้งตั้งหลักดีๆนะครับ นี่ท่านั่งก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหมเท่ปะ Let's go ดูฟังผมนะ เราดูนะ เราดู เราดู ฝั่งผมสุดๆอ่ะ อีกคนนึงถือไมค์คนนึงถือปืนใจเสร็จ โอ้ยโกยโกย <laughs> มันเบิ้ลเยอะมากอ่ะ อย่าหาเล่นนะ <laughs> ไม่เก่งจริงอย่าหาเล่น ปวดมือชิบหายเลยใครเล่นเพลงเนี้ย ซาดี้ยังชิดซ้ายบอกเลย ซาดี้ชิดซ้ายแม็กเนตชิดขวา <laughs> โคชิโคชิก็สู้ไม่ได้หรอก โอ้ยโกยโกยโกย มาแบบไม่พักเลย อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีอดทนไปอดทนไป อดทนไว้ จะจบแล้ว โอ้ยโกยโกย ไม่หนัดปุ่มแบบนี้เลยอ่ะ มันเยอะอะ โง่ผ่านร้อยยี่สิบตัวโคตรเยอะ เยอะชิบหายเลย ไม่เคยเล่นเพลงอะไรผ่านมาร้อยร้อยเยอะขนาดนี้มาก่อน ส่วนมากก็สิบขึ้นสิบยี่สิบว่ากันไป สิบเจ็ดวิ โอ้ยจะให้อีกเหรอ ไม่ <laughs> โอเคทุกคน เพลงก็มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็น full week เลยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กันด้วย แล้วก็อย่าลืมที่จะใส่โค้ด ร้อย เอ็ม ตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้ ห้าร้อย point ฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเล่นนะ โอเค ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม See you again next time ครับ เจอกันครับ
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.